นี่เราอยู่กันด้านหน้าเทศบาลตำบลกุดสิมนะครับกุดสิมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ วางรถนะครับ
แอปแอปก็
สาธุ สาธุ
รถนำเข้ารถนำขึ้นไปอีกครับ สองแปดครับสองแปด
ยกมือขึ้นดู จับน้ำยกขึ้นมาครับ ลงลงให้กินเลยนะลูกลงให้กินเลยนะ ลงให้เด็กนะครับลงให้เด็กนะ ตามเมตตาให้เด็กนะครับ นมรสทานเลยนะครับลูกเอาไว้เอาไม่ทานเลยนะ กันรถไว้หน่อย บังไว้เลยบังไว้เลย
เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะเลี้ยวขวาแล้วครับ
จับน้ำยกขึ้นมาครับจับน้ำยกขึ้นมาจับน้ำยกขึ้นมา
ยกไหวยกรอเลยครับยกรอเลยนั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงๆนะฮะ
จับน้ำยกขึ้นมาครับไม่หนักครับ เงยหน้าชมบารมีองค์ท่านเลยครับ
นั่งตัวตรงๆครับไม่ต้องก้มนะครับสาธุครับสาธุอนุโมทนาครับ พี่ป๊อป พี่ป๊อป ยังไม่ลืมนะแป๊บนึงนะ ยังไม่ลืม ผมลืมเลย
อยู่ห่างแต่พวก
ไม่ต้องก้มนะครับยกยกขึ้นสูงยกขึ้นสูงไม่ต้องก้ม ยกยกยก เอา ยกครับยกยก ยกยกรอถวายเลยนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มยกขึ้นสูงครับ ไม่ต้องก้มเลยมาจับวางไว้ครับยกเลย ไม่ต้องก้มเลยลูกๆก้มสูงครับเลย
ยกมือไหว้ครับยกมือครับ จับยืดยกเงยหน้าขึ้นมาครับ ครับจับยืดยกเงยหน้าขึ้นมา ชมบารมีองค์ท่านครับ
ตอนนี้เราอยู่กันหน้าโรงเรียนเขาวงวิทยานะฮะ อยู่ด้านหน้าโรงเรียนเขาวงวิทยานะครับ
จับน้ำครับ
อืม
ไม่มีลมไม่มีลมนี่เนี่ย เออ
เมื่อวานเมื่อวานบ่นแล้วคนแถวนี้ทำไมดื้อจัง
ลูกโป่งเอาแล้วลูกโป่ง
เอาขออนุญาตเอาโป่งหลบหน่อยครับโป่งหลบหน่อยครับ
เอาลูกโป่งออกนะครับลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งหลบก่อนครับ เอาหลบก่อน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 เออหลบก่อนครับ สาธุครับแต่น้ำไว้คุณยายแต่น้ำไว้
สองวัน
แน่นะ
ถึงเต่างอย
จับน้ำครับจับน้ำจับน้ำครับ
ยกยกขึ้นครับยกขึ้นถวาย
ยกครับยกยกเลยครับ
ยกครับยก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 น้ำ
จับยกจับยกครับจับยกขึ้นมาจับยกขึ้นมา ครับนะครับสาธุ
ไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าเลยครับเงยหน้าเลยยกขึ้นรอตรงฝาไม้นะครับ